สวัสดีครับน้องๆใน EP นี้เราจะมาฝึกทำโจทย์เรื่องความหนาแน่นความถ่วงจำเพาะและ แรงลอยตัว ข้อที่1ครับ วัตถุมวล โจทย์กำหนดว่าวัตถุมวล100กรัม ใส่ลงในของเหลวที่มีความหนาแน่น 1.5 กรัม ต่อลูกบาศก์เซนติเมตรจะจมลงในของเหลวเท่าใดนะครับจะจมในของเหลวเท่าใดในเรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องของ แรงลอยตัวหรือแรงพยุงนะครับเพราะฉะนั้นสูตรนะครับสูตรแรงลอยตัวนะครับ เขาก็จะบอกว่านะครับแรงลอยตัวก็คือน้ำหนักวัตถุของวัตถุในอากาศนะครับพี่ก็แทนด้วยนอนหนูนะน้ำหนัก ของ วัตถุ ใน อากาศ จะต้องเท่ากับนะครับน้ำหนักแทนด้วยนอนหนูจุดแล้วกันของเหลวที่ถูกแทนที่น้ำหนัก ของเหลว ที่ถูก แทนที่นี่เราก็ต้องจำหลักการมันได้นะครับแรงลอยตัวคือน้ำหนักของวัตถุในอากาศจะเท่ากับน้ำหนักของเหลวที่ถูกแทนที่จากสูตรนะครับ ความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นว่า D นะครับ D วัตถุอันนี้คือน้ำหนักก็คือมวลเนี่ยมวลวัตถุในอากาศเท่ากับมวลของของเหลวที่ถูกแทนที่เพราะฉะนั้น D นะครับเท่ากับ mv เพราะฉะนั้น m มันเท่ากับ D คูณ v เพราะฉะนั้นก็เป็น D วัตถุ คูณด้วย v วัตถุ ก็ต้องกลับนะครับ D ของเหลวนะครับ D ของเหลว คูณด้วย V ของเหลวนั่นเองนะครับ พอเราได้อย่างนี้แล้วเรา ก็ดูที่โจทย์นะเขากำหนดมวลของวัตถุมาเท่ากับ100นะครับก็คือมวลเท่า D คูณ V เนี่ย นะครับ เท่ากับ100เราก็เขียน100นะครับ กำหนดมาให้เรียบร้อย D ของเหลวนะครับของเหลวมีความหนาแน่น 1.5 นะครับกรัมต่อลูกบาศก์เมตรลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับกลายเป็น 1.5 แล้วก็คูณนะครับ V ของเหลวก็คือ V จมนั่นเองนะครับในเรื่องของแรงพยุงก็คือ V จมเพราะฉะนั้นเขาอยากรู้นะครับว่า ของเหลวจะจมลงไปเท่าใดนะครับเราก็ย้ายข้าง V จม ก็เท่ากับ100ส่วนด้วย 1.5 นะครับ V จมนะครับ100หาร 1.5 มันก็อยู่ค่าประมาณนะครับ 6.667 หรือก็คือ 6.7 นะประมาณ 6.7 cm กำลัง 3 นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะตอบ ข้อ 4ทบทวนในเรื่อง ในโจทย์ข้อนี้นะครับถามเกี่ยวกับเรื่องของ ปริมาตรที่จมนะครับ มันก็คือเรื่องแรงลอยตัวนั่นเอง เราต้องรู้ว่านะครับน้ำหนักของวัตถุในอากาศก็คือมวลของวัตถุในอากาศจะเท่ากับน้ำหนักของเหลวที่ถูกแทนที่หรือมวลของเหลวที่ถูกแทนที่นะครับ มันก็คือนะครับ m ก็เท่ากับ d คูณ v ความหนาแน่นคูณปริมาตรนะครับ แต่ว่าข้อนี้คือเขากำหนดมวล ในอากาศมาแล้วก็คือ 100 นะครับคราวนี้เราก็หา m ของของเหลวที่ถูกแทนที่มันก็คือความหนาแน่นของของเหลวคูณด้วยปริมาตรที่จมนั่นเองก็เป็น 1.5 คูณกับ v จม 100 ก็เท่ากับ 1.5 คูณด้วย v จมนะครับ ก็ย้ายข้างนะครับ v ที่จมก็คือ 100 หาร 1.5 ก็ประมาณ 6.7 ลูกบาศก์เซนติเมตร คราวนี้เรามาดูโจทย์ข้อที่ 2 ครับ วัตถุชิ้นหนึ่งชั่งน้ำหนักเป็น 2/3 เท่าของ ที่ชั่งในอากาศนะครับ วัตถุชิ้นหนึ่ง ชั่งน้ำหนักเป็น 2/3 เท่าของที่ชั่งในอากาศ อยากทราบว่าความถ่วงจำเพาะของวัตถุนั้น มีค่าเท่าใด อันนี้ก็คือในเรื่องของความถ่วงจำเพาะนะครับ เราก็ทบทวน สูตรนะครับ สูตรความถ่วงจำเพาะ สูตรความถ่วงจำเพาะก็คือมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ จำได้ไหมครับ m อากาศนะ ส่วนด้วย m อากาศ m อากาศลบ m น้ำนะครับ ความถ่วงจำเพาะก็คือนะครับ มีค่าเท่ากับมวลอากาศนะ มวลในอากาศส่วนด้วยมวลในอากาศลบด้วยมวลน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดนะครับ เขาบอกว่าวัตถุชิ้นหนึ่งชั่งน้ำหนักเป็น 2/3 เท่าของ ที่ชั่งในอากาศ เพราะฉะนั้นเราก็กำหนดให้นะครับ น้ำหนักวัตถุในอากาศนะครับ ก็คือมวลในอากาศนั่นแหละ น้ำหนักวัตถุในอากาศเราให้มีค่าเท่ากับ x แล้วกัน เพราะฉะนั้น นะครับ น้ำหนักวัตถุในน้ำนะครับ น้ำหนักวัตถุในน้ำนะ มันก็เท่ากับ เขาบอก 2/3 เท่าของ ในอากาศใช่ไหมก็เป็น 2/3 x เพราะฉะนั้นเราก็แทนค่าสูตรความถ่วงจำเพาะเลยนะครับ ความถ่วงจำเพาะพี่ย่อเป็นถอพอถอถุงพอพานะครับถอพอนะครับความถ่วงจำเพาะ ก็เท่ากับนะครับ m อากาศถูกไหม ส่วน m อากาศ ลบ m น้ำm อากาศก็คือ x นะครับ m น้ำก็คือm อากาศคือ x แล้วก็ส่วนด้วย m อากาศลบ m น้ำก็ 2/3 x นะครับ เราก็ได้แล้วนะครับพี่ต่อทางนี้แล้วกัน พื้นที่หมด ตัวนี้นะ x ส่วน x ลบ2ส่วน3 x นะครับมันก็กลายเป็น x นะครับส่วน ลอกมาแล้วกัน x ส่วน x ลบ2ส่วน3 x นะครับเราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก็คือต้องเอา x ตัวนี้คูณ3ทั้งเศษและส่วนก็กลายเป็น x ส่วน 3x ลบ 2x ส่วน3นะครับมันก็ได้เป็น x ส่วน x ส่วน3นะครับ x ส่วน x ส่วน3ก็ กลับเศษเป็นส่วนขึ้นไปคูณนะครับก็กลายเป็น3นั่นเองนะครับ x ตัด x ก็เหลือ3เพราะฉะนั้นนะครับความถ่วงจำเพาะของวัตถุก็เท่ากับ3ข้อนี้ เราก็ตอบข้อ4โจทย์ข้อ3ครับวัตถุชิ้น1เมื่อชั่งในอากาศจะหนัก 2.5 เท่า ของเมื่อชั่งในน้ำจงหาว่าความถ่วงจำเพาะของวัตถุนี้นะครับมีค่าเท่าใดนะครับก็สูตรเดิมเลยนะครับ ความถ่วงจำเพาะ อันนี้เราต้องจำสูตรให้ได้นะครับเท่ากับ m อากาศนะครับมวลที่ชั่งในอากาศหารด้วยมวลที่ชั่งในอากาศนะครับ m อากาศ ลบด้วยนะครับ m น้ำครับ m อากาศส่วนด้วย m อากาศลบด้วย m น้ำมวลในอากาศนะครับ ได้เท่าไหร่เอ่ยเราดูก่อน เขาบอกว่านะครับ ชั่งในอากาศจะหนักเป็น 2.5 เท่าของชั่งในน้ำเราก็ให้ น้ำหนักที่ชั่งในน้ำ ให้น้ำหนักที่ชั่งในน้ำเท่ากับ x แล้วกัน นอชั่งนะครับน้ำหนักก็คือนอชั่ง ในน้ำ นอชั่งในน้ำนะพี่ให้เท่ากับ x นะครับเพราะงั้น น้ำหนักก็คือนอชั่งในอากาศน้ำหนักชั่ง ในอากาศนะครับ ก็ต้องเท่ากับ 2.5x นะครับ 2.5 เท่าเราก็แทนค่าตัวนี้ ลงไปนะครับ อากาศเท่ากับ 2.5 x นะส่วน 2.5x ลบ x นะครับ เราก็ได้ 2.5x ส่วน 2.5x ลบ x x ตัวนี้ก็คือเป็น 1 นั่นเองถูกไหมครับข้างหน้าเป็น 1 2.5 ลบ 1 ก็เหลือ 1.5x 2.5 หาร 1.5 นะครับก็ได้เท่ากับ 1.66 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับก็ตอบนะครับ ความถ่วงจำเพาะเท่ากับ 1.66 เราก็มาฝึกทำโจทย์ในลักษณะข้อสอบคล้ายๆกันอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนข้อ 3 เพื่อฝึกความชำนาญนะครับ วัตถุชิ้นหนึ่งนะครับชั่งในน้ำหนักเป็น3/4เท่าของชั่งใน อากาศนะครับ จงหาความถ่วงจำเพาะเราก็ ให้วัตถุนะครับ ชั่งในอากาศ เท่ากับ x ไปเพราะฉะนั้น วัตถุ ชั่งในน้ำ เขาก็บอกในน้ำเป็น3/4เท่าของอากาศนะครับก็เป็น3/4เท่าของอากาศก็คือ3/4เท่าของ x นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วเราก็แทนค่าเลย ความถ่วงจำเพาะนะครับถอผอความถ่วงจำเพาะเท่ากับ m อากาศส่วน m อากาศนะครับ ลบ m น้ำนั่นเองนะครับ m อากาศก็คือ x นะครับก็เป็น x ส่วน ด้วย x ลบ3ส่วน4 x นะครับ เราก็ต้องทำตัวนี้ให้ส่วนเท่ากับ4นะครับก็กลายเป็น 4x ลบ 3x ใช่ไหมก็เป็น x ส่วน 4x ลบ 3x ส่วนด้วย4นะครับก็จะได้ออกมาเป็นเท่ากับ x ส่วนนะครับ 4x ลบ 3x ก็เหลือ x เดียวนะครับก็เป็น x ส่วน4ก็ กลับขึ้นไปคูณนะตัวนี้ก็กลายเป็นว่า x คูณ4ส่วน x ถูกไหมครับก็ x ตัดไปก็เหลือ x ตัดกันหมดไปก็เหลือแค่4มันก็เท่ากับ4ครับเพราะฉะนั้นความถ่วงจำเพาะข้อนี้ก็คือมีค่าเท่ากับ4นั่นเอง ตอบข้อ3โจทย์ข้อที่5ครับของแข็ง2ก้อนแทนที่น้ำในถ้วยยูริก้านะครับ น้ำที่ล้นออกมามีปริมาตรเท่ากัน V เท่ากันนะครับถ้าก้อนแรกมีมวล2เท่าของก้อนที่2ความถ่วงจำเพาะนะครับของ ก้อนที่2มีค่าเป็นกี่เท่าของก้อนแรกนะครับ เขากำหนดให้ปริมาตรเท่ากัน เราพิจารณาจากสูตร ความหนาแน่น D เท่า M ส่วน V นะครับ เพราะฉะนั้น V มันเท่ากันนะครับเราก็รู้ตัวนี้เป็นยังไงครับ ถ้า D เพิ่ม อันนี้เราพิจารณาจากการคิดเลยครับ V เพิ่มก็จะทำให้ มวลเพิ่มนะครับมวลเพิ่มก็คือตัว M นี่แหละเพิ่ม เพราะนั้นเขาบอกว่าไงครับ เขาก็บอกว่า จากโจทย์นะครับ ก้อนแรกมีมวลเป็น2เท่าของก้อนที่2ความถ่วงจำเพาะของก้อนที่2มีค่าเป็นกี่เท่าของก้อนแรกนะครับ เพราะฉะนั้น m ตัวนี้ก็จะเพิ่มเป็นถ้า d นะครับ d ก้อนแรกนะครับ เพิ่มเป็น2เท่านะครับ มวลก็จะเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าด้วยถูกไหม ถ้าเป็น 2d นี่ก็กลายเป็น 2m ถูกไหม คราวนี้เรามาทำตามที่โจทย์กำหนดดีกว่านะครับ เพื่อที่จะให้ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ โจทย์กำหนดให้ปริมาตรเท่ากัน เพราะฉะนั้นปริมาตร v1 เท่ากับ v2 นะครับ โจทย์ก่อนนะ จากสูตรก่อนเราก็จะได้นะครับ d1 ก็เท่ากับ m1 ส่วน v1 นะ ตัวนี้ก็ก้อนที่2ก็ d2 เท่ากับ มวลก้อนที่2ส่วนปริมาตร2ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเขาบอกว่า v1 เท่ากับ v2 v1 เท่ากับ v2 นะครับ แล้วก็เขากำหนดให้อีกนะครับ โจทย์กำหนดว่าอย่างไรนะครับ มวลก้อนแรกนะครับ มีมวลเป็น2เท่าของก้อนที่2เพราะฉะนั้น m1 นะครับ m1 ก็เท่ากับ 2m2 ถูกไหม m1 มี ค่านะครับ มวลเป็น2เท่าของ m2 เพราะ m1 เท่ากับ 2m2 คราวนี้เราก็วิเคราะห์ ไปนะครับ ก็คือ d1 เท่ากับ m1 ส่วน v1 เป็นสมการที่1นะครับ d2 ก็เท่ากับ m2 ส่วน v2 เป็นสมการที่2เสร็จแล้วเราก็เอา d1 ส่วน d2 นะครับ พี่ก็ให้ d1 ส่วน d2 ฝากนี้แล้วกัน d1 ส่วน d2 มันก็คือ m2 ส่วน เอา d2 ส่วน d1 อัตราส่วนต้องเป็น d2 พี่เอา d2 ต่อ d1 นะก็เป็น m2 ส่วน v2 ส่วนด้วย สีแดงจะเห็นภาพนะสีแดงเป็นของ d1 นะ ก็กลายเป็น m2 m1 นี่ กลายเป็น m1 ส่วน v1 นะครับเสร็จแล้วเราก็ย้ายข้างไง m2 ส่วน v2 กลับเศษเป็นส่วนละคูณก็เป็น v1 คูณ m1 นะครับ เสร็จแล้วเขากำหนดว่าอย่างไรครับ v1 เท่ากับ v2 ถูกไหมโจทย์กำหนด v1 เท่ากับ v2 ปริมาตรทั้งสองมันเท่ากัน นะครับเราก็ให้ปริมาตร ตัวนี้ มันเท่ากันนะครับเสร็จแล้วเขาบอกว่า m1 อ่ะมันเท่ากับ m2 ใช่ไหม m1 เท่ากับ m2 เราก็เอาตัวนี้ m2 นะครับ v1 เท่ากับ v2 แล้ว m2 ส่วน v2 v1 ก็เท่ากับ v2 เพราะว่ามันบอกว่า v1 เท่ากับ v2 ไงตัวแล้วก็ m1 นะครับเขากำหนดก็คือเท่ากับ 2m2 นั่นเอง เราแทน 2m2 ไปซึ่งตัวนี้มันก็คืออะไร มันก็คือค่า m1 ตัวนี้นั่นแหละ ถูกไหมครับแต่ว่าเขากำหนดว่า m1 มีค่าเท่า2เท่าของ m2 แล้วก็เลยกลายเป็น 2m2 แทนเสร็จแล้วเขาบอก v1 มันเท่ากับ v2 ตัวนี้มันก็คือ v1 นั่นแหละ V1 นั่นแหละแต่เขาให้มันเท่ากับ V2 ถูกไหม เสร็จแล้วเราก็ตัดดิ M2 กับ M2 มันหมดไปมันก็เหลือเป็น1ส่วน2ใช่ครับเพราะฉะนั้นก็คือ นะครับ ความถ่วงจำเพาะก็จะเป็น1ส่วน2เท่าของก้อนแรกนั่นเองนะครับ เราตอบข้อ2อันนี้ก็เป็นรูปแบบการฝึกทำโจทย์ในลักษณะของข้อสอบนะครับในเรื่องของ ความหนาแน่นความถ่วงจำเพาะแล้วก็ แรงลอยตัวนะครับเดี๋ยวใน EP ต่อไปพี่ก็จะเอาตัวอย่างข้อสอบมาให้น้องฝึกทำนะครับสัก5ข้อนะครับเพื่อให้เกิดความชำนาญ